อุ้ยอย่างหลอน ดู มีเชือกมัดอยู่ตรงราวสะพานนะครับ ผมเนี่ยไม่กล้าที่จะคุยนะ อือหือ
ผมจับตัวได้ไหมเนี่ย ผมจะจับตัวโดนไหม เอามาจับดูสิ ใช่คนไหมเนี่ย เอามาจับดู ผีหรือเปล่าวะ ไม่มา ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย หายไปเลย เฮ้ย
ผมแตะตัวปุ๊บหายไปเลยทุกคน สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม LAK LAK นะครับทุกคน ก็ตอนนี้นะผมเนี่ยกำลังจะเดินทางไปที่สะพานแห่งหนึ่งนะซึ่งมีเพื่อนผมเนี่ยชื่อวัดนะครับทุกคนทุกคนอาจจะรู้นะคือได้เจอกับสาวผูกคอตายบนราวสะพานนะ คือวันนี้นะผมเนี่ยก็จะมาพิสูจน์นะครับว่าเขาเนี่ยไปผุดไปเกิดหรือยังนะหรือว่ายังอยู่ที่นี่ เพราะว่าเขาเนี่ยผูกคอตาย บนราวสะพานนะทุกคน ก็วันนั้นเนี่ยเพื่อนวัดเนี่ยเจอแบบเจอดีแล้วก็กลับไปคือไม่สบายหนักนะ วันนี้ผมก็เลยจะมาพิสูจน์ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราเนี่ยไปรอชมกันว่าจะเจอหรือเปล่าไปครับทุกคน อ๋อ ตอนนี้ผมเนี่ย ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับทุกคน ตรงนี้เลยนะ โอ้แค่มาก็หลอนแล้ว โอเคครับทุกคน ตอนนี้คือผมไม่เจออะไรนะครับ แล้วทุกอย่างคือ เงียบกริบเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานไปสำรวจดูนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ดูที่เขาผูกคอตายนะ เฮ้ยทุกคน เจออะไรไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ มีเทียนนะ เหมือนมีคนเนี่ยมาไหว้อะไรสักอย่าง เจอไหมมีหมากด้วยเนี่ย มีหมากพลูนะ เหมือนว่าจะมาไหว้อะไรสักอย่าง แสดงว่าคนที่มาไหว้เนี่ยคงจะรู้นะ อาจจะมาแบบแก้บนหรือเปล่า ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับทุกคนคือสูงมากบนสะพานแห่งนี้โหแค่ให้มองที่นี่ยังขนลุกสู้เลยนะทุกคนตอนนี้น่ากลัวมากเลยนะคือคนเนี่ยเห็นนะครับว่าผูกคอตายกลางสะพานเลยนะแล้วสูงด้วยนะครับน้ำตรงนี้ถ้าตกลงไปเนี่ยมีเจ็บแน่ทุกคนเพราะว่าตรงนี้เป็นปูนนะเจอไหมอืมโหซึ่งหญิงสาวที่มาผูกคอตายเนี่ยตายนานแล้วนะครับผมได้ยินข่าวนะแล้วก็ยังไม่ไปผุดไปเกิดยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่นะครับผมเนี่ยก็ใจแข็งนะนะขนาดนอนกับสาวใต้ท้องกลมผมก็นอนมาแล้วนะทุกคนไม่ได้กลัวอะไรแล้วนะขนาดนั้นผมยังไม่กลัวเลยไม่เห็นอะไรนะครับตอนนี้ไม่เจอเลยสักนิดเลยอืมสะพานถือว่าใหญ่เลยนะครับแต่ที่แกผูกคอตายเนี่ยผมไม่รู้นะว่าเป็นจุดไหนเฮ้ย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 ใครวะนั่นน่ะผมเดินมาเมื่อกี้ผมไม่เจอหรือจะเป็นหญิงสาวที่ผูกคอตายตรงนี้อุ้ยที่เดียวกันเลยนั่นน่ะผมยาวเฟ้ยเลยเจอไหมทุกคนโอ้ยังร้อน เป็นตัวแล้วนั่นน่ะ ไม่มีเงาด้วย เฮ้ยทุกคน เหมือนว่าจะ มีเชือกที่ผูกคอตายด้วยนั่นน่ะ อุ้ยอย่างหลอน ขึ้นไปดูบนสะพานดีกว่า เอาให้ชัดเจนไปเลยนะ ไปทุกคน แล้วมีคนเนี่ยมาไหว้อะไรไม่รู้นะ เฮ้ย ตรงนี้ชัดเจนเลยผมเดินมาเมื่อกี้ผมไม่เจอนะ หืม ไม่ขาแบบนี้เลยครับ เออขนลุกเลยนะตอนนี้ แล้วแก ร้องไห้ทำไมนะ ตัวทุกคนผมยาวมาก เฮ้ย แล้วแก ดู มีเชือกมัดอยู่ลงราวสะพานนะครับ ผมเนี่ยไม่กล้าที่จะคุยนะ อือหือ โอ้ยังหล่อเลย ผมไม่กล้าที่จะเข้าไปใกล้เลยนะครับ กลัวจะเป็นอันตรายต่อผมนะ แกอาจจะมาเข้าสิงผมก็ได้ทุกคน อาจจะเป็นภาพที่แกเนี่ยผูกคอตายก็ได้นะนี่ ทำไมถึงทำแบบนี้ครับ ผูกคอตายแบบนี้ทำไม อยู่ที่นี่มานานยัง ทำไมไม่ไปผุดไปเกิดล่ะ เหมือนจะไปเกิดไม่ได้นะ เราเจอแบบนี้แต่เราไปแตะเนื้อต้องตัวเขาไม่ได้นะครับทุกคน เพราะว่าแกเป็นดวงวิญญาณนะ แล้วทำแบบนี้ทำไม ขอร้องว่าหนาวใหญ่เลย สงสัยตอนที่แกมาผูกเนี่ย คนเนี่ยไม่เห็นนะครับ แล้วก็น่าตกน้ำไป แต่มีชาวบ้านบอกว่าผูกตรงราวสะพานนี่แหละ ขนลุกหมดแล้วตอนนี้ แล้วครอบครัวอยู่ไหนเหรอ เดี๋ยวจะให้ครอบครัวมาทำพิธีให้ จะได้ไปผุดไปเกิดครับ อยู่แบบนี้ไม่มีความสุขหรอก ดูดิผมยาวเฟ้ยเลย โอ้ อยู่แบบนี้ไม่มีความสุขหรอกครับ ต้องไปผุดไปเกิด
อยากได้ตัวแทนตัวแทน
เขาบอกว่าอยากได้บุญนะ ผูกคนผูกคอตายก็น่ารู้นะว่าตายโหงนะ แล้วก็จะไม่ไปผุดไปเกิดง่ายๆนะทุกคน แล้วผมคงจะต้องเรียกให้ลุงสามเนี่ยมาทำพิธี เพื่อทำให้ปลดปล่อยดวงวิญญาณดวงนี้นะครับ ไปผุดไปเกิดนะ ไม่งั้นเนี่ยจะวนเวียนอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิต ตลอดจนกว่าแกเนี่ยจะรับบาปแกจนหมดนะ เพราะว่าคนผูกคอตายเนี่ยบาปหนักมาก โหยังหลอดเลย ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำบุญไปให้นะ
ทรมานเหลือเกิน
เดี๋ยวผมจะทำบุญไปให้ ทำบุญกุศลไปให้นะครับ ต้องการอะไรอีกไหม อยากให้ญาติมาไหมอ่ะ เดี๋ยวตามหาญาติให้
ต้องการชีวิตคน
โอ้ดูดิ
โอ้ตัวตายตัวแทนอยู่
เฮ้ย เขาบอกว่าต้องการตัวตายตัวแทนนะ ตัวตายตัวแทนไม่ได้ดิ ไม่งั้นบาปจะหนักกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปดูนะว่าเป็นยังไงนะ ไป ลองเดินไปดูกัน แอบโดนเข้าไปดูกันใกล้ๆว่า จะสัมผัสเขาโดนหรือเปล่า แล้วอยู่ที่นี่นานยังครับผม อุ้ยอย่าหักคอให้ผมดูแบบนั้นดิ ผมกลัวครับ ผมจับตัวได้ไหมเนี่ย ผมจะจับตัวโดนไหม
เข้ามาจับดูสิ
ให้คนไหมเนี่ย
เข้ามาจับดู
ผีหรือเปล่าวะ
เข้ามา
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย หายไปเลย เฮ้ย ผมแตะตัวปุ๊บ หายไปเลยทุกคน อะไรวะนั่นน่ะ เหลือแต่เชือกนะ เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะเนี่ย อยู่ดีดวงวิญญาณหายไปเลย นี่ครับเชือกที่แกได้ผูกคอตายนะ ยังอยู่นะ โอ้ ยังหลอน ผมก็คิดว่าคนนะแต่อยู่ดีดวงวิญญาณหายนะ เป็นไปได้ไงเนี่ย แล้วมีตอตะเคียนนะครับทุกคนลอยน้ำอยู่นะเจอไหม ตอตะเคียนนั่นน่ะนะ ตอใหญ่มาก หน้าไหลมาตามน้ำนะครับตอตะเคียนเนี่ย โหหลอดมาก ผมว่า เดี๋ยว ต้องออกไปที่นี่แล้วก็ทำบุญกุศลไปให้เขานะ แล้วก็พา พวกอาจารย์ดีๆเนี่ยมาปลดปล่อยดวงวิญญาณของเขา ให้ไปผุดไปเกิดนะครับไม่งั้น จะเป็น อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะแล้วก็คอยหลอกหลอนคนที่มาหาปลาหาปูแถวนี้ แล้วเขาต้องการตัวตายตัวแทนด้วย คนที่มาที่เนี่ยอาจจะถูก ฆ่าก็ได้นะ แล้วแกผูกคออยู่ตรงนี้เลยดูดิ เชือกยังอยู่นั่นน่ะ ไม่กล้าเข้าไปดูแล้วนะ หลอนมากเลย จับตัวไม่โดนนะครับ เมื่อกี้จับปุ๊บดวงวิญญาณหายไปเลย มันไปได้ไงวะ เป็นพระคุณหนูหรือเปล่าเชือกเนี้ย แกน่าจะโดนผูกคอตายแล้วห้อยลงไปข้างล่างนะ เนี่ยห้อยไปตรงเนี้ย ผมว่ารีบออกจากที่นี่ก่อนดีกว่า แล้วก็ พา อาจารย์เนี่ยมาปลดปล่อยดวงวิญญาณเดี๋ยว ขอตัวออกจากที่นี่นะครับเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะ หลอนมากทุกคน คลิปนี้คือหลอนสุดๆไปนะครับ